สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดไปอย่าให้เสียครับวันนี้ศึกสิงห์มาวินจัดโดยเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับหรือทัชชานทัชชานนท์คชชาสุวรรณนะครับโปรโมเตอร์ในวันนี้แข่งขันแบบระบบ Normal นะครับ New Normal ครับจัดระบบปิด มีการถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook ของเวทีมวยราชดำเนินและก็ YouTube เวทีมวยราชดำเนินในเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับไปดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านพันลิตรห้างทองเมลดาเจอกับทางด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์มวยคู่นี้นะครับวันนี้ต่อยกันมันหยดแน่นอนครับรุ่น เอ เอส ระดับ ประเทศทั้งนั้นครับวันนี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์พันลิตรห้างทองเมลดานี่ก็ไม่ธรรมดาครับเก่าเก่าเกมฝีมือดีวันนี้เจอกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนี้ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ครับแต่ถ้าว่าผมชอบไปที่ทางด้านพันลิตรห้างทองเมลดาครับ เตรียมตัวดีแล้วก็บำรุงถึงหน้าเสือดีครับคู่ขี้สูสีครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านพันลิตรห้างทองเมลดานะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคทาเพชรห้างทองเมลดาครับวันนี้เจอกับทางด้าน พยัคฆ์อรุณเสือก้าวมวยไทยครับมวยของเสือก้าวมวยไทยครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ผมมองว่าวันนี้คทาเพชรเมลดา ครับห้างทองเมลดานี้ ฝีมือดีเก่าเก่าเกม แล้วก็เหลี่ยมตัวดีวันนี้น่าจะเอาตัวรอดนะครับคู่ที่สองในรายการผมบอกวิธีทางด้านคทาเพชรห้างทองเมลดานะครับแล้วก็ไปดูคู่ที่สามในรายการครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน จักรเพชรห้างทองเมลดานะครับวันนี้เหมามาเลยครับเจอกับราชสีห์สอธนูเพชรชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์มวยคู่นี้ผมยังออกไปที่ทางด้านจักรเพชรห้างทองเมลดาครับวันนี้น่าจะทำแฮตทริกให้กับค่ายมวยห้างทองเมลดาครับวันนี้สามตัวยกแน่นอนคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านจักรเพชรห้างทองเมลดานะครับแล้วก็คู่ที่สี่ครับถือว่าเป็นคู่รองในรายการครับอิทธิพลสิงห์มาวิน ครับวันนี้เจอกับมวยแทนอิทธิพลชห้าพยัคฆ์หรือเจ้าเพชรน้ำดำสอลื่นลมเก่านะครับการฟิตซ้อมอยู่กับเสี่ยชายชห้าพยัคฆ์อยู่ที่คลองแปดลำลูกกาครับส่วนอิทธิพลสิงห์มาวินนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ ก็ แถวเลียบทางด่วนเกษตรนะครับอยู่ตรงใกล้ๆเวทีมวยครับใกล้เข้ามาหน่อยครับเวทีมวยลุมพินีแต่ว่าวันนี้ต่อยราชดำเนินผมยังมองว่าอิทธิพลสิงห์มาวินนี่เป็นมวยที่สูงยาว เข่าดีฝีมือดีฝีมือจัดจ้านครับนอกได้ในมีวันนี้น่าจะเอาตัวรอดครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอิทธิพลสิงห์มาวินครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านทักษิณฤทธิ์ ทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าหรือศิษย์อโนไทยครับวันนี้เจอศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์คือตัวแปรครับทักษิณเล็กนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ ก็วันนี้เจอศิวกรครับก็กำลังสดกำลังห้าวการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมของเสี่ยแขกนะครับแต่ถ้าว่ารูปร่างวันนี้เสียเปรียบครับทักษิณเล็กนี่อย่าได้ลอยฝีมือดีฝีมือจัดจ้านวันนี้ถ้ามาดีน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับผมออกไปที่ทางด้านทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าหรือศิษย์อโนไทยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับเฮงเฮงรวยรวยครับ อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วย ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับเล่นง่ายจ่ายจริง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง สวัสดีครับ